โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลมาศ มังกรแก้วนะคะเอ่อเรียนอยู่ที่คณะมัณฑนศิลป์ศิลปากรค่ะ สาขาประยุกต์ศิลป์ค่ะ
ครับผมปีอะไรแล้ว
ปีตอนนี้ปีสามค่ะกำลังจะขึ้นปีสี่ค่ะ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการที่อาวันดี้เนี่ยเอาอะไรมาแสดงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ผลงานชิ้นนี้นะคะ อยากเล่าถึงความเอ่อความปลอดภัยในสังคมค่ะ แบบว่าเป็นตัวกิ้งก่าค่ะ เหมือนกำลังซ่อนอยู่ในพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เทคนิคเป็นอะไรครับ
เทคนิคเป็นงานปักค่ะ ปักมือ โดยใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ใช้เข็มปัก
ได้เขาเขาเรียกว่าอะไรเวลาปักไหมพรมเขามีชื่อเรียกเฉพาะไหม
เอ่อ ก็เรียกว่าปักไหมพรมเลย
เป็นคราฟปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือตัวจิ้งก่าสีชมพูคือจิ้งก่า
ไม่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
สี
ก็คือเหมือนเปรียบเสมือนการซ่อนตัว
มันมันซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วสีชมพูนี่คืออะไรอ่ะ
คือเป็นสภาพแวดล้อมที่อันตรายค่ะ
อ๋อออกออกแอบแจกนะเนี่ยใช่ไหมออ่กแอบแจกนิดนึงก็คือมีจิ้งก่าเนาะ
ใช ค่ะ
ต้องต้องมาหาจิ้งก่าในนี้นะ
ใช่ค่ะ
ว่าอยู่อยู่ยังไงแล้วก็ทำไมเลือกใช้สีที่มันขัดกันแบบเขียวกับชมพูโทนอย่างเงี้ยเพราะอะไร
หนูเพราะเอ่อส้มรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นความอันตรายอะค่ะ ก็เลยเลือกใช้สีโทนนี้แบบโทนเย็นแล้วก็มาเกือบจะโทนร้อน
ก็คือที่มันตัดตรงข้ามกันเลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นลักษณะมันเป็นแหว่งเวิ้งหรือเป็นอะไรไหมตรงกลางตรงที่เป็นสีชมพูในในจินตนาการของเรา
อยากให้เหมือนเป็นช่องว่างอะค่ะ
อ๋อเป็นช่องว่างในส่วนนั้นส่วน่ตัวจิ้งก่าก็จะซ่อนอยู่ในนั้นใช่ไหมครับแล้วตัวเล็กๆๆข้างล่างเป็นเหมือนเป็นดาวเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือ
ใช ใช่ค่ะ เหมือนมันกำลังจะกลืนมาค่ะ
อ๋อเป็นไหมพรมปักแล้วปักด้วยอะไรครับด้วยด้วยหัวเข็มโครเชต์อย่างนี้เหรอ
หัวเข็มมันจะมีหัวเข็มปักเลยอะค่ะ
ปัก ปักลงไปบนบนเฟรมบนบนดินก็คือบนผ้านั้นเลยใช่ไหมครับ
สำหรับ บนผ้าค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเวลาทำงานทำยังไงต้องต้องลากต้องตีเส้นต้องสเก็ตก่อนไหมว่าตรงไหนจะเป็นสีไหนอะไรยังไงหรือว่าปักตามความรู้สึก
ต้องเอ่อปักตามความรู้สึกเลยค่ะ คือปักไปแบบทางทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปักไปทิศทางในทางทิศทางเดียวกันส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วปักเป็นทีละ layer ทีละสีไหมหรือว่า
ทีละสีค่ะ
ทีละสีอ๋อก็คือ
ใช่ค่ะ
อย่างสีเหลืองก็ลงสีเหลืองให้เต็มให้เต็มเฟรมก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาลงสีอื่นใช่ไหมฮะใน
ใช่ค่ะ
ก็มีเหลืองเขียวชมพูขาวประมาณนี้
ค่ะ
สวยครับสวยเป็น abstract เนาะมาดูต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นเทคนิคอะไรอ่ะอันนี้
อันนี้เป็นเทคนิคย้อมผ้าค่ะ
นกยูง
ตอนแรกนะคะ จะส้มจะย้อมผ้าก่อนค่ะ แล้วก็ใช้เทคนิคปัก ใช้เข็มเข็มเล็กๆอะค่ะ ปักเองกับปักลงบนผ้าเลย แล้วก็มีร้อยลูกปัดตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อก็เป็นสื่อผสมก็คือเบื้องต้นก็คือตัวเฟรมเป็นผ้าลินินเอามาย้อมก่อนย้อมให้ออกโทนเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็นงานปักก็มาปักเป็นนกยูงก่อน ใช่ไหมมามาปักเป็นตัวนกยูงก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยมาเติมตรงที่ปัก
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรปักย้อยๆย้อยๆอย่างเงี้ยที่เป็นกีบออกมา
ใช่ค่ะ
อ๋อโหอย่างนี้ค่อนข้างนานใช้เวลาเนาะ
ใช้เวลานานอยู่ค่ะ
อันนี้แรงบันดาลใจมาจากไหนเนี่ยแต่นกยูงสวยมากเลย
อันนี้หนูได้แรงบันดาลใจมาจากแม่ค่ะพอดีแม่คุณแม่ค่ะ
อ่าเพราะว่า
ชอบนกยูงก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นแบบตัวแทนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวนี้ต้องร่างแบบก่อนไหมหรือว่าสดๆเหมือนกัน
หนูวาดสดเลยค่ะ
วาดสดก็คือลงปักเลยใช่ไหมครับแล้วตัวตัวที่ย้อมสีที่ย้อมตัวเฟรมนั้นใช้อะไรย้อมอะครับ
ใช่ค่ะ ใช้สีย้อมผ้าธรรมชาติค่ะ
ใช้อ๋อแต่ว่าจงใจให้มันเป็น คราบๆหรือว่า
ใช่ค่ะ อันนี้จงใจให้เป็นคราบค่ะ ให้มันเหมือน feel ป่าค่ะ
อ๋อ feel ป่าว่ามีน้ำไงส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกปักปกติก็เย็บติดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนเป็น เป็น background เป็นก้อนเมฆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ตรงนี้หนูทำยังไง
ตรงนี้หนูก็เย็บเย็บเข้าไปเลยค่ะ
ก็คือเป็นใจใจแล้วก็เย็บเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือใช้หลายๆใจเหมือนกันเนาะมาตัดหัวตัดท้ายอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เย็บเอา
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าด้ายอะไรครับไหมเหมือนกัน
เป็นไหมเหมือนเป็นไหมของอินเดีย
ไหมเส้นเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเวลาปักหนูก็คือปักไปทางเดียวกันไปปักไปทางเดียวกันปักไปทางเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยสวยสวยเป็นนกยูงที่สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ได้ขอรูปต่อไปนิดนึง
ก็ งานชิ้นนี้นะคะส้มก็
ครับผมพูดเลยครับ
ส้มก็พูดถึงเรื่องการซ่อนตัวเหมือนในสังคมเหมือนกันค่ะแบบว่า
ใครคล้ายๆกับรูปแรก
คล้ายๆกับรูปแรกค่ะ แต่ว่า ก็เปลี่ยนบรรยากาศขึ้นมาหน่อย
เป็นอะไรซ่อนอยู่
กิ้งก่าเหมือนเดิมค่ะใช
ซึ่งยาวเหมือนกันใช่ไหมครับซ่อนอ่ยู่ใน
คืออันนี้ส้มเปลี่ยนเป็นซ่อนอยู่ในทะเลค่ะ
อ๋อซ่อนอยู่ในทะเล
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวเทคนิคก็เป็นเทคนิคไหมพรมปักเหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกับตัวชิ้นแรกเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นเป็นหนูใช้ไหมพรมชิ้นใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะไหมพรมไหมพรมชิ้นใหญ่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาปักก็ต้องเหมือนกันไหมก็คือปักทีละสีก่อนไหม
ใช่ค่ะต้องปักทีละสีก่อน
ทีละ layer ก่อน อ๋อ อ๋อก็คือเป็นท้องทะเลอันนี้ก็น่าจะเป็นปะการังสาหร่าย
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะเนาะอยู่ในอยู่ในทะเลแล้วตัวกิ้งก่าไปซ่อนในทะเล
ใช่ คือเหมือนแบบว่าส้มอยากให้เล่าถึงความแบบว่า สังคมแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม ในส่วนตัวนี้ได้ ตัวงานปักเนี่ยถ้าเทียบกับงานเพ้นท์เนี่ยวิธีการทำงานมันต่างกันเลยเทคนิควิธีต่างๆใช้เวลานานกว่าเพ้นท์ไหมหรือว่าพอๆกันหรือยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึง
เอ่อ ตัวส้มส้มรู้สึกว่างานปักนานกว่าค่ะ รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาแบบปักทีละทีละเส้นทีละเส้น แต่ว่าเพ้นท์มันสามารถแบบ
ลากไปได้เลย
ถมได้เลยเทแบบทาไปได้เลยอะค่ะ
อ๋อโอเคงานงานปักน่าจะใช้ความพยายามมากกว่าในแต่ละจุดยิ่งยิ่งมากสีก็ยิ่งยาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งมากสีก็ก็จะจะยากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อในส่วนตรงนี้แล้วแล้วขนาดก็มีผลด้วย
ใช
ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็จะมีผลด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวหนูเชิญชวนคนมาชมงานของหนูนิดนึงสวยสวยมากเลยทั้งสามชิ้น
่ ก็ขอเชิญทุกคนนะคะ มาชมผลงานของส้มนะคะ ก็ วางไว้ตรงนี้เลยค่ะ ก็ มาชมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวยครับ